เรื่องนี้ไปดูแม่ลูกรักเรียน เรียนอะไรไปดู
ค่ะชื่อ นางอำภาขันทะแพทย์ประจำตำบลศรีดงเย็นอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่นะคะมาขอกู้กยศให้ลูกที่จะไปเรียนปลัดอะค่ะ
แม่พาลูกมาขอกู้เงินทุนการศึกษาให้ลูกชายแต่ลูกนะสิ
แม่นะกู้เงินให้แกเรียนแล้วนะเรียนเถอะลูกเรียนรัฐศาสตร์นะจบออกมาเป็นประหลัดมันก็นะลูกนะ
ผมไม่เรียนแม่
โอ้ยแม่กู้เงินให้แกแล้วมันเรียนเถอะเป็นประหลัดมันก็จริงๆนะลูกนะ
ผมไม่อยากเป็นประหลัดผมไม่อยากเป็นประหลัดได้ยินไหมผมไม่อยากเป็นประหลัด
อ้าว
อ้าว
มันไม่ชอบซะงั้น
เนี่ยวันนี้เขามีประชุมประหลัดพอดีเลยเดี๋ยวแกคอยดูนะเวลาเขาเดินออกมานะมันเท่น่าดูเลย
เออให้เห็นเครื่องแบบราชการเนี่ยเท่จริงๆ
เลิกประชุมพอดีเลย ว้าย
โอ้โหหัวสว่างวาบมาเลย
ว้ายมีแค่คนเดียวแค่นั้นเดี๋ยวคนที่สองอ่ะต้องมีสง่าราศีแน่นอน ว้าย
เออสว่างกว่าเมื่อกี้อีก
ล้านอีกแล้ว คงมีแค่สองคนแค่นี้แหละไม่มีอีกแล้วมีแค่สองคนแค่นี้แหละ
ว้ายว้ายว้ายอันนี้ถึงกับไม่มีผมเลยเฮ้ย
อะไรแม่
ไปกลับกลับกลับไม่เรียนแล้วไม่เรียนแล้ว แต่อนุมัติแล้วนะคะ อุ้ยไม่เอาแล้วฉันน่ะเลี้ยงลูกฉันมาผมดกดำขนาดเนี้ยไปเดินตลาดเดี๋ยวก็หัวล้านไป ไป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 
แต่เงินกู้ได้แล้วนะ
โอ้ยไม่เอาแล้ว
หัวล้านกับประหลัดไม่เกี่ยวกันเอ๊ะหรือเกี่ยววะ
ไอ้ที่ตรงกลางหัวแดงเขาเรียกชะโดตีแปลงล้านนี้กำแหงเหลือที่
เห็นประหลัดสามคนหัวโล้นหมดเลยโอ้ร่วงหมดเลยไม่อยากให้ลูกเรียนกลัวลูกหัวล้านสงสัยจะเครียดเรื่องงานจัด
เป็นประหลัดน่าจะรวยนะ อย่างน้อยก็มีแล้วล้านหนึ่ง
ขอขอบคุณคุณอัมพาขันทะแพทย์ประจำตำบลศรีดงเย็นอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่เจ้าของเรื่องกลัวลูกหัวล้าน